บายดีพี่น้อง อันนี้กะหน้าสถานีที่เฮาสิเดินทางไปโคเปนเฮเกนหรือว่าหน้าสถานีเมืองอานว่าง่ายคืออาเดนนั่นเอง อันนี้ก็สถานีปะเดี๋ยวเฮาเฮาไปซื้อตั๋วกันข้างใน สถานีรถไฟเมืองอ้าน ประเทศเดนมาร์กอ่านว่าอ้าน ภาษาอังกฤษอ่านว่า Arden แต่ภาษาเดนมาร์กว่าอ้านนี่เฮากำลังสิไปสถานีรถไฟมาซื้อตั๋วเพื่อที่จะเดินทางไปโคเปนเฮเกน อันนี้ก็เมืองอ้านพี่น้องอันนี้นี่บริเวณรอบๆเมืองอ้านเฮากำลังสีมาสถานีมาซื้อตั๋วเป็นเมืองน้อยๆเป็นตะยูพี่น้องอ่าเป็นเมืองน้อยๆเป็นตะยูอันนี้ก็บริเวณรอบๆสถานีรถไฟ พี่น้องบนสถานีรถไฟที่เฮามาท้าเพื่อสิเดินทางไปโคเปนเฮเกนนี่บรรยากาศรอบๆสถานีรถไฟ ตอนนี้ก็เวลาอ่าห้าโมงห้าโมงสี่สิบเจ็ดประมาณนี้พี่น้องบรรยากาศก็ค่ำแล้วละอันนี้ก็บอนเข้าเจ้าลบเวลาเวลาหิมะมานี่ เวลาหิมะมานี่เข้าเจ้าก็สิลบอยู่ในนี้อ่านี่ก็คือบอนลบหิมะได้พี่น้องนี่เฮาก็ออกมาข้างนอกมานี่ออกมาข้างนอกนี่นี่ออกมาข้างนอกก็สิเป็นบอนท่าสถานีท่ารถนี่อาเดนเห็นว่าพี่น้องป้ายนะอาเดนแต่ภาษาอ่าเดนมาร์กเขาอ่านว่าอ้านจักเป็นนั่นเลยคืออ่านว่าเป็นอ้านอ่าอันนี้ก็สถานีเนาะถ่ายให้พี่น้องได้เห็นพี่น้องได้เบิ่งว่า อันนี้ก็สถานีรถไฟเมืองอ้าน ตอนนี้เรากำลังท่ารถไฟพี่น้อง รถมีคันนี้มาดอกกระถ่ายให้พี่น้องได้เห็นให้พี่น้องได้เบิ่งบริเวณรอบๆว่า รถไฟมันเป็นแนวเลยบ่อนรางรถไฟเขาเจ้าอู้นาที่สองเมตรกว่านี่รางใหญ่คุณนะบรรยากาศก็หน้านี่ก็หน้าฮ้อนแล้ว แต่ก็ยังหนาวอยู่ นี่เฮากะโอ้สถานีเขาเจ้านี่ มันมีได้คนเด้แต่เวลารถไฟมานี่จักคนมาแต่ทางเลยเข้าใจแล้วว่าเป็นเผือเข้าเจ้าจังเอสเวลาเข้าเจ้าอ่ารถเมล์เป็นเผือจังตรงเวลารถไฟเผือจังตรงเวลา อากาศมันหนาว หนาวขนาดพี่น้องหนาวคักอีหลีหนาวอีหลีออลอหนาวก็ดอกกระเดี้ยหนาวคักๆนี่แหละอืมอันนี้เฮากะนั่งไปโคเปนเฮเกนตอนนี้เฮาอยู่ตอนทางเหนือพี่น้อง แต่มีขั้นที่เหนือสุด อยู่เหนือของประเทศเดนมาร์กกะไปมีไกลเนาะคันเฮาสิไปอ่าทางเหนือสุดกันนั่งต่อทะเลนั่งไปเบิ่งทะเลไปเก็บหอย หอยอยู่สูงๆพูดเอ้ยพี่น้องรถไฟมาโชคดีโชคดี ได้เห็นรถไฟนี่รถไฟมาแล้วนี่ เออโชคดีอีหลีรถไฟมาแล้วนี่ นี่นี่นี่เบิ่งเบิ่งพี่น้องรถไฟมาแล้วโชคดีโชคโอ้ โชคดีโชคดี ได้เห็นรถไฟได้เห็นรถไฟ นี่ แต่มีมาจอดทางเฮา ฮู้มีไว้เลยเนาะ เออรถไฟมีมีมาจอดเอ็นเรือได้ เฮากับสิท่าไปเรื่อยๆแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณสักสามทุ่มจังสี่ค่ำ อ่าสามทุ่มจังสี่ค่ำนี่รถไฟมาแล้วเมื่อกี้นี่ถ่ายให้พี่น้องได้เห็นให้พี่น้องได้เบิ่งว่า อันนี้คือสถานีอ้าน หรืออีกอย่างหนึ่งว่า Arden อ่าสถานี Arden เดี๋ยวมาเบิ่งทางพี่ เบิ่งทางพี่ นี่ เขาก็สิมีบอนทั้งเตอย่างลงไปบอนทั้งพวกก็สิเป็นเมือง อ่ะเฮาก็ซื้อตั๋วไปโคเปนเฮเกนได้ เป็นเงินจำนวน เก้าร้อยเจ็ดสิบหก โครน อ่าเดนมาร์ก นี่ล่ะพี่น้องเฮาซื้อตั๋วสิเดินไปโคเปนเฮเกนได้แล้ว เป็นเงินทั้งสิ้นกะ เก้าร้อยเจ็ดสิบหก โครนนี่ละเฮากำลังสิ นั่งรถจาก ออเดียน ออเดียน หรือว่าอ่านอ้ำคงเป็นนั่นคืออ่านว่าอ่านเนาะเพื่อสิเดินทางไปโคเปนเฮเกนกะช่วงนี้มันเป็นฤดูร้อนกะสิมีการต่อรถไฟแล้วก็ ต่อรถบัสเพื่อสิฮอดก็ใช้เวลา สี่ชั่วโมงกว่า ในการเดินทางไป โคเปนเฮเกนจากเมืองอานหรือว่าเมือง Arden นี่ Arden นี่ก็ บริเวณรอบๆที่ สถานีรถไฟเฮามาจองไว้เนาะ แม่นตีเป็นเงินไทยกลมๆที่เฮาเดินทางไปก็อยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ห้าพัน กว่าบาทที่สิเดินทางไปทางภาคเหนือของ เออเดินทางไปเมืองหลวงคือโคเปนเฮเกนอันนี้ก็ถ่ายให้พี่น้องได้เห็นพี่น้องได้เบิ่งเนาะว่าเฮามาซื้อตั๋วในการเดินทางไปโคเปนเฮเกนเอามื้อนี้ก็พอส่ำนี้เนาะสบายดี